ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เรานั้นเลิกกันตอนนั้นฉันคิดว่ามันคงดีถ้าไม่มีเธอ แต่วันนี้ไม่มีอีกแล้วและต่อให้ฉันขอร้องเท่าไร เธอคงไม่กลับมาหาคนที่ไล่เธอไป
เลื่อนดิ
กว่าจะรู้ว่าอยู่ไม่ไหว กว่าจะรู้ตัวว่าสาย
เราไม่
กว่าจะไม่รู้เข้าใจ เธอก็เดินไป เธอไม่รอแล้วหยุดก่อน ฉันก็โทษที่โง่ไป ฉันขอโทษที่ไล่เธอไป ช่วยกลับมาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมได้ไหม แต่ก็รู้อยู่ มันคงสายไป กับคำว่าเสียใจ ก็ผ่านมาตั้งนานเธอไม่เพิ่งเข้าใจ ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เรานั้นเลิกกันตอนนั้นฉันคิดว่ามันคงดีถ้าไม่มีเธอ แต่วันนี้ไม่มีอีกแล้วและต่อให้ฉันขอร้องเท่าไร เธอคงไม่กลับมาหาคนที่ไล่ให้เธอไป ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เรานั้นเลิกกันตอนนั้นฉันคิดว่ามันคงดีจะไม่มีเธอ
ติดตามยัง
แต่วันนี้ไม่มีอีกแล้วและขอให้ฉันขอร้องเท่าไร เธอคงไม่กลับมาหา คนที่ไหล อธิษฐานบอกกับฟ้าขอเธอคืนกลับมาได้ไหม อธิษฐานบอกกับฝนขอให้ลมโหดร้ายจงพา อธิษฐานบอกกับฟ้าขอเธอคืนกลับมาได้ไหม ขอร้อง ขอร้อง ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เรานั้นเลิกกันตอนนั้นฉันคิดว่ามันคงดีถ้าไม่มีเธอ แต่วันนี้ไม่มีอีกแล้วและ ให้ฉันขอร้องเท่าไร
เออดีป่ะ
เธอคงไม่กลับมาหาคนที่ไล่ให้เธอไป
มันต้องร้องเสียงเต็ม
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วยกด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ กดไลค์ให้เยอะๆด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ
ไอเนี้ย ให้มันอยู่ในจอเดียวกันนะ
เออเคยเล่น iPad ปะเนี่ย
อย่าดิอย่าดิ
เอาอ่านแล้วด้วยนี่ก็
แล้วทำไมเป็นอย่างนี้
เอาเคย iPad
ทำไมมันไม่เป็นไอเนี่ย
ก็บอกแล้ว
ในไม่เห็นมีคำว่าในเลยอะ
ไม่มีนายก็นายเถอะนายไม่เป็นไรนายไปเถอะ ก็จะร้องตามเนื้อทำไมอ่ะ ร้องไป
ที่เมื่อกี้ร้องตามเนื้อมึงว่ายังพอพนเลยนี่อย่างนี้จะร้องตามเนื้อบอกเราทำไม
วอร์มไง
เฮ้ย เนี่ยอันนี้ลงเลยไม่ต้องลง cover แล้วเอาอันนี้ลง
เออ how to หัวเราะ
โอเค
แต่วันนี้ไม่มีอีกแล้วและต่อให้ฉันขอร้องเท่าไหร่
อะไรอ่ะ
มันขำอ่ะ
ไม่ใช่ขอร้องแล้วก็หายไปเลย
ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เราเลิกกันก็มันสูงอะ
แล้วจะ
มันต้องสูงกว่านี้นะมันต้องสูงกว่านี้เออ
ไม่ผิดคีย์ พี่แบบร้อง
ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เรา
เหมือนกัน
เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนกัน แค่กูเสียงสูง
ตอนแรกก็ ตอนแรกก็ถูกคีย์อยู่แล้วอ่ะ ตอนแรกก็ถูกอยู่แล้วมันผิดได้ไง
ก็ถูกแล้ว ต่อให้ฉันขอร้องเท่าไหร่
เพี้ยน ต้องยืนร้องเหรอนั่งร้องไม่ได้ ยืนร้องได้ปะ
เดี๋ยวไปเลยนะ
ร้องโอเปร่าปะล่ะ ในวันนี้เมื่อปีที่แล้ว โอเปร่าไง คือวันที่เรา
เฮ้ย เฮ้ยแต่เวลาไลฟ์มัน save นี่ใช่ไหม มัน save นี่ใช่ไหม
อะ
อ๋อ